รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ รายการอุ่นใจใกล้หมอมาพร้อมกับเนื้อหาสาระที่น่ารู้น่าสนใจแล้วก็ให้ประโยชน์ ซึ่งก็จะมาพบกับท่านเป็นประจำวันจันทร์ถึงวันพุธนะครับ 13:40 น.โดยประมาณที่ช่อง 9 MCOT HD แห่งนี้แหละครับ บ่ายนี้โรงพยาบาลสุขุมวิทมีเรื่องของผู้ป่วยต่างชาติท่านหนึ่งนะครับ ติดใจฝีมือแพทย์ไทยเข้ามาตรวจคัดกรอง ลำไส้ใหญ่ แล้วก็ปรากฏว่าไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งตรวจพบครับ พบว่ามีทั้งติ่งเนื้อแล้วก็มีทั้งก้อนเนื้ออยู่ในลำไส้ใหญ่ไอ้ติ่งเนื้อเนี่ย โรงพยาบาลแห่งนั้นก็ทันสมัยก็กำจัดออกมาตัดออกมาได้แล้วนะครับ แต่ว่ายังเหลือแต่เฉพาะก้อนใหญ่ ซึ่งนำชิ้นเนื้อออกมาตรวจแล้วปรากฏว่าเป็นมะเร็งในลำไส้ใหญ่ครับ ผู้ป่วยท่านนี้ก็ ไม่ เดินหน้านะครับ เอาเป็นว่าค้นก่อนค้นข้อมูลแล้วก็พบว่าที่โรงพยาบาลสุขุมวิทมีศัลยแพทย์ ผู้ชำนาญการนะครับในด้านศัลยศาสตร์ ลำไส้ใหญ่และทวารหนัก ซึ่งเป็นที่ปรึกษาของโรงพยาบาลสุขุมวิท ก็ให้การตรวจวินิจฉัยโดยละเอียดแล้วก็ แนะนำวิธีการผ่าตัด ซึ่งก็จะมีในรายละเอียดที่คุณหมอทรงพลมาลากรจะเป็นผู้อธิบายให้ทราบในเรื่องนี้ครับ
คนไข้เข้ามาด้วยการขับถ่ายที่มันผิดปกตินะฮะคนนี้ มีท้องอืดบ่อยถ่ายลำเล็กลงแล้วก็มีมูกเลือดปนคนไข้ที่มาด้วยการ ถ่ายผิดปกตินะครับโดยเฉพาะอายุเริ่มเยอะแล้วเนี่ยนะครับสำคัญที่สุดคือควรจะได้รับการคัดกรองมะเร็งลำไส้เพราะว่าอาการพวกนี้มันมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งลำไส้ได้นะครับวิธีการคัดกรองเนี่ยมันก็มีหลายวิธีวิธีที่ดีที่สุดในปัจจุบันนี้ก็คือการส่องกล้องเพราะว่าข้อดีของการส่องกล้องก็คือส่องเข้าไปปุ๊บเราเห็นเลยว่ามันมีอะไรบ้างถ้ามีติ่งเนื้อเล็กๆเราตัดได้เลยถ้ามันเป็นก้อนใหญ่เราก็หยิบชิ้นเนื้อไปตรวจได้ปัญหาของมะเร็งลำไส้ก็คือถ้ามันไม่ใหญ่แบบนี้อาการมันไม่มีเช่นมันมีติ่งเล็กๆคนไข้อาจจะไม่มีอาการเลยแต่ว่าเริ่มเป็นมะเร็งแล้วถ้าเราเจอตั้งแต่ติ่งเล็กๆแบบนี้โดยการส่องกล้องเข้าไปเนี่ยบางทีเราตัดปุ๊บหายเลยโดยที่ไม่ต้องไปผ่าตัดใหญ่อันนี้คือข้อดีของการส่องกล้องอีกอย่างหนึ่งคนนี้ไม่ได้รับการ สกรีนนิ่งการส่องกล้องมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็มีอาการแล้วนะพอมีอาการก็แสดงว่าเริ่มรูแคบแล้วก้อนเริ่มใหญ่แล้วงั้นมะเร็งลำไส้เมื่อไหร่มีอาการแสดงว่าเริ่มจะไม่ค่อยจะดีปัจจุบันเนี่ยการรักษามะเร็งลำไส้เนี่ยใช้หมอหลายๆแผนกช่วยกันดูแลรักษาคนไข้คนเดียวแต่ละเคสมีความเฉพาะเจาะจงของตัวเองทั้งหมอเคมีบำบัดหมอฉายแสงหมอผ่าตัดหมอชิ้นเนื้อนะหมอเอ็กซเรย์ก็จะมีการประชุมกันนะครับในการวางแผนของคนไข้แต่ละคนอย่างคนนี้ก็เริ่มมีรูแคบนะครับแต่ยังไม่มีกระจายไปที่อื่นเพราะฉะนั้นผมก็วางแผนตรงไปตรงมาคนนี้ก็คือการผ่าตัดนะครับ
คุณหมอทรงพลก็อธิบายละเอียดนะครับว่าในกรณีอย่างนี้เนี่ยจะใช้แค่ศัลยแพทย์ผ่าตัดอย่างเดียวไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องใช้แพทย์ที่แบบที่เรียกว่าสหวิชาชีพในการที่จะมานั่งร่วมกันประชุมหารือแล้วก็วางแนวทางในกรณีที่จะผ่าตัดหรือจะใช้เคมีบำบัดหรืออื่นใดก็ตามเพื่อให้เกิดความปลอดภัย แก่ผู้ป่วยแล้วก็เขาก็จะได้มีความมั่นใจยิ่งขึ้นด้วยนั่นก็เป็นกระบวนการทางการแพทย์ที่มีการเตรียมการเอาไว้ ก่อนที่จะผ่าตัดให้กับผู้ป่วยรายนี้ครับแต่ว่าในสิ่งที่คุณหมอทรงพลให้ไว้เนี่ยก็คือ คำอธิบายนะครับว่าสังเกตยังไงเกี่ยวกับในเรื่องที่มีเกิดการถ่ายผิดปกติเนี่ย นั่นคือสิ่งที่ท่านผู้สูงวัยทั้งหลายนะครับหรือผู้ป่วยคนทั่วๆไปที่อาจจะป่วยด้วยอาการอย่างนี้คล้ายๆกันก็คงพึงต้องจดจำไปคอยสังเกตให้ดีนะครับเดี๋ยวยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจในรายละเอียดซึ่งคุณหมอทรงพลจะมา เล่าต่ออธิบายให้ทราบในเบรกที่2ตอนนี้ก็พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
การผ่าตัดลำไส้ในปัจจุบันเนี่ยจริงๆสมัยก่อนเนี่ยเราก็เปิดท้องผ่าปัจจุบันก็มีการผ่าตัดแบบเขาเรียกว่าแผลเล็กเอากล้องเนี่ยเข้าไปที่รูสะดือซึ่งกล้องขนาดความใหญ่ของกล้องเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณปากกาเพื่อให้เอาเครื่องมือเล็กๆคล้ายๆเป็นตะเกียบนะครับยาวๆแต่ปลายเนี่ยอ้าได้จับได้ตัดได้เย็บได้ทำได้ทุกอย่างนะครับแล้วก็ผ่านแผลเล็กๆเข้าไปเพื่อทำการผ่าตัดเพราะฉะนั้นคนไข้ก็จะฟื้นตัวเร็วหน่อยการไปเขี่ยไปบีบเค้นก้อนมะเร็งก็จะน้อยหน่อยการจัดการกับเส้นเลือดเส้นประสาทการเก็บเส้นประสาทการจัดการกับเส้นเลือดก็ทำได้ละเอียดขึ้นเป็นแผลเล็กๆนะครับเพราะฉะนั้นคนไข้ก็จะเจ็บน้อยแล้วก็ฟื้นตัวเร็ว โดยส่วนใหญ่วันแรกของการผ่าตัดเนี่ยหลังผ่าตัดเนี่ยคนไข้ก็เดินได้แล้วเคสทั่วไปที่ผมผ่าเนี่ยไม่เกิน3วันก็กลับบ้านวิธีการป้องกันก็คือเมื่อถึงวัยที่เหมาะสมควรจะต้องมารับการส่องกล้องในคนที่ไม่มีอาการใดๆเลยปัจจุบันเขาแนะนำให้อายุ 45 ได้รับการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ถ้าไม่สะดวกส่องกล้องอย่างน้อยตรวจอุจจาระถ้ามันผิดปกติก็ค่อยไปส่องกล้องสำหรับคนที่มีอาการเราไม่สนใจอายุเมื่อไหร่มีอาการ ต้องมาหาหมอเลยมาส่องกล้องเลย ที่น่าสงสัยอาการเป็นมะเร็งลำไส้คือการขับถ่ายที่มันเปลี่ยนแปลงไป เราเคยถ่ายทุกวันวันละครั้ง กลายเป็น2-3 วันทีหนึ่งไม่เบ่งไม่ออก ไม่กินยาระบายก็ไม่ออก หรืออุจจาระมันเปลี่ยนลักษณะไปก้อนเล็กลง บีดมันแบนลงรีบลงเป็นเม็ดๆเล็กๆนะหรือมีมูกปน มีเลือดปน มีท้องผูกบ้างท้องเสียบ้างพวกนี้เป็นอาการของมะเร็งลำไส้ แต่อย่างที่บอกครับเมื่อไหร่มีอาการแสดงว่าเป็นเยอะแล้วเราอยากเจอตั้งแต่มันไม่มีอาการ
ต้องถือเป็นโชคดีของผู้ป่วยในยุคปัจจุบันนะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีก้าวหน้าทางการแพทย์เนี่ยไปไกลมากเลย แม้กระทั่งในเรื่องของการผ่าตัด เนื้อร้ายในลำไส้ใหญ่ เมื่อก่อนก็ต้องเปิดแผลใหญ่กัน เพราะฉะนั้นพอผ่าเสร็จเรียบร้อยนี่เสียเลือดไปก็ต้องพักฟื้นนาน แล้วก็รอแผลหายแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยแค่เป็นการเจาะรูก็เหมือนกับการผ่าตัดมะเร็งต่อมลูกหมากใช้หุ่นยนต์ตัวเดียวกันเนี่ยได้ครับ เพราะฉะนั้นเป็นโชคดีของผู้ป่วยที่ไม่ต้องไปลำบากลำบนในตอนที่จะต้องเข้าขั้นตอนการผ่าตัดที่เสี่ยงมากเหมือนอย่างในอดีต ก็เป็นนั้นว่าในเรื่องนี้ก็คือมีขั้นตอนที่คุณหมอทรงพลได้อธิบายไปแล้ว แต่ ต้องไม่ลืมนะครับ อายุ ถ้ามากนะครับ แล้วก็ปรากฏว่ามีพันธุกรรม มีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็งเหมือนกันเนี่ยนะครับมะเร็งลำไส้ก็ต้องรีบ ถอยอายุลงมาอย่างน้อยก็ 5 ปี รีบไปตรวจคัดกรองไว้ก่อน นี่ก็คุณหมอทรงผลฝากเอาไว้นะครับ อุ่นใจใกล้หมอยังมีเรื่องราวน่าสนใจให้ท่านได้ติดตามในตอนต่อไปครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามอุ่นใจใกล้หมอนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีท่านผู้ชมที่ติดตามแล้วนะครับ ปัญหาคล้ายๆกัน ก็เลยนำไปปรึกษาหารือกับคุณหมอที่โรงพยาบาลสุขุมวิทเป็นลำดับมาก็ต้องขอขอบพระคุณเช่นกันนะครับ ท่านใดที่ยังมีปัญหาแล้วก็ยังไม่ได้ปรึกษาก็ยังปรึกษาได้เสมอนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อน อุ่นใจใกล้หมอหมดเวลาแล้วพบกันใหม่ที่ช่อง 9 MCOT HD แห่งนี้วันจันทร์ถึงวันพุธ 13:40 น.วันนี้สวัสดีครับ